ปึ๊บ ระโงกขาวงามขนาด หน่วยแรกของรอบนี้ครับที่ออก ขาใหญ่ เห็ดผึ้งคาม ดอกใหญ่เลย ดอกนี้ก็ใหญ่ขนาดครับ อ๋อ อันนี้เห็ดผึ้งคามครับพี่น้อง สี่ดอกครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อยู่ใกล้ๆ กันนี่ครับ มาเก็บเลยครับ งามขนาด เก็บเลย แล้วจะตัดตีนนำหลัง หนึ่ง สอง นี่งามเลย โอ้โห ขายาวขนาดเนาะ สี่ดอกครับ สวยมาก เห็ดผึ้งคาม เบ้ย ตัวนี้ขายาวขนาด จั่งใดจั่งใด อ้ายก็ฮักเจ้าเด้อ อุ้ย ขายาวนะครับ เด็ดได้เลย ที่กองไว้ครับ เก็บเข้าตะกร้าซะก่อน ตัวนี้เป็นเห็ดผึ้งเฒ่าครับ เฒ่าแล้วอันนี้ เอาไปเฮ็ดเชื้อได้เด้อ นี่ ไปเฮ็ดเชื้อนะ เก็บไปทำเชื้อ บรึบ ดอกนี้ขาใหญ่ขนาดเลยครับ ปึ๊บ อื้อหือ ขาใหญ่อีหลีดอก เห็ดผึ้งเข้าครับ เห็นแล้ว เห็นคนหาเห็ด <laughs>
นี่ไงหนึ่งดอก
ใส่ดอกงามบ่ เออ ได้การแจ้งไป
นี่สวยอยู่
ส่ำนิ้วโป้งพุ้นดอก
โอ้ย ก่อนได้สองดอกก็ได้
ได้ เบิ่งดู อ๋อ เอาน่ะ คำคนหมานเลย
คนมัน
โอ้ ไปอุจจาระปัสสาวะก็เห็น โอ้ พี่น้อง เห็นขาวๆ ไกลๆ นี่เลย เห็ดระโงกครับ แหม ดอกบักงามบักใหญ่เลยเด้อนี่เด้อ มาเก็บเลยครับ เห็ดระโงกครับ ดอกใหญ่เด้ ดอกนี้เนาะ ระโงกขาวงามขนาด เป็นดอกแรกของรอบนี้เลยเด้อที่ออกครับ ที่ผมได้ มาใส่ตะกร้าโฮมกับหมู่ไว้ ได้ดอกแรกแหกหมานได้สำหรับเห็ดระโงกเฮา อู้ งามครับพี่น้องนี่ ไข่เห็ดระโงก เอา ไข่เห็ดระโงก หน่วยแรกของรอบนี้ครับที่ออก งามขนาด ไข่ระโงกขาวครับ นี่ไง นี่ครับ นะ ได้หนึ่งดอกกับหนึ่งไข่แล้วครับ ว้าว สามดอกนี่งามขนาดครับ นี่เนาะ ขาใหญ่ๆ เลย นี่ ตัวนี้แก่แล้ว ไปเฮ็ดเชื้อได้ สามดอกสวยๆ ไปเก็บเลยครับ โอ้ ฝนก็พอฝน ใหญ่ขนาดตัวนี้ดิ อึด เฉย แก่แล้วเนาะตัวนี้ เอาไปทำเชื้อเด้อ สวยงามครับ เดี๋ยวดอกแก่ที่เราได้จะไปเฮ็ดเชื้อครับ โอ้ ขาใหญ่ๆ เลย เนี่ย ตัวนี้หักแล้ว ดอกใหญ่ๆ เด้อครับ ดอกใหญ่ๆ ขาใหญ่ๆ นะ โอ้ย งามเลยเด้อ อันนี้เห็ดขมยูคาเนาะ ลืมเห็ดขมยูคา ป่ากุ้งไกล นี่ นะครับ อันนี้เห็ดขมยูคา มีแต่ดอกงามๆ นะครับ นี่ เห็ดขมยูคา นี่ขาเท่านิ้วโป้งเลยนะครับ ดอกสวยอวบมาก นี่อีกกองหนึ่งนะครับ อันที่เทออกมาจากตะกร้า เดี๋ยวสิจัดตะกร้าใหม่ซะก่อนนะครับ นี่ อันนี้เป็นชุดแรกที่ได้เป็นเห็ดผึ้งกับเห็ดระโงกนะครับเนาะ นี่เลย เอามา เดี๋ยวสิเอาเห็ดยูคาตัวนี้มาใส่ตะกร้าซะก่อน เดี๋ยวจะเอาเห็ดผึ้งมาใส่ทางเทิงเนาะ นะครับ เก็บใส่ตะกร้าซะก่อน หยุมๆ ใส่เลย เอาใบไม้ใส่นำจึงได้หลาย นี่เห็ดผึ้งงามเฮา เห็ดผึ้งชาด ผึ้งคาม ดอกใหญ่ๆ งามๆ ครับ สวยขึ้นนะ ระโงกเขาเด้ ระโงกบานหนึ่งดอก แล้วก็ไข่หนึ่งไข่ นี่ไข่ใหญ่เด้อ เอาเก็บซอยครับ เก็บซอยกัน อันนี้เห็ดเชื้อมัน เห็ดเชื้อ นี่ อันนี้เผิ้งคาม เผิ้งคามดอกใหญ่ดอกโต เหลือแต่ขา ไปสิเนาะดอกมัน <laughs> นี่อีกครับ มาครับ ชมผลงานของมื้อนี้ละเบ้อครับ นี่เลย สองตะกร้าสวดๆ ล้นๆ ครับ นี่ ตอนแรกก็ได้เป็นเห็ดผึ้งนะครับ ผึ้งคาม ผึ้งชาด ผึ้งเข้านะครับ แล้วก็มีเห็ดระโงกอีกสองดอก นี่ แล้วก็มาช่วงท้ายมาได้เห็ดขมยูคาอีกนะครับ สวดกะต่าละเบ้อ พี่น้องเอ้ย พุ้นนะ สองกะต่าสวดงามๆ เลย ขอบคุณหลายๆ เด้อ พี่น้องซอยกันเบิ่งครับ ครับ เห็ดงามๆ โอกาสหน้า ถ้าเห็ดออกอีกก็สิพาพี่น้องมาเลาะเก็บเบิ่งอีกละเบ้อ งามหลายครับนี่นะ